สวัสดีครับผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปก็ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำครับวิธีการเจาะตัดนะครับยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์เก่าอย่าเพิ่งทิ้งนะครับผมสามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับผม ซึ่งสามารถนำไปปลูกผักก็ได้นะครับ หรือทำประโยชน์อย่างอื่นก็ได้นะครับผมนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการเจาะนะครับผม ครับซึ่งไม่ยากครับ ก็ เครื่องมือที่ใช้เจาะก็จะเป็นคัตเตอร์ครับผม คัตเตอร์ปลายแหลมหน่อยนะครับ ครับเรามาดูวิธีการเจาะนะครับเจาะยางรถยนต์เลยนะครับ ใช้คัตเตอร์นะครับปลายแหลมครับเจาะเลยครับ เจาะเลยกรีดเลยครับ ให้ได้ประมาณนี้ก่อนครับ จากนั้นเราก็กรีดเลยครับ นี่ครับผม ก็ไม่ยากเลยนะครับ ครับประมาณนี้นะครับผมนะครับท่านใดที่ จะเจาะหรือกรีดยางรถยนต์นะครับผม ไว้ใช้ประโยชน์นะครับก็ไม่ยากครับผมครับก็ฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ